สวัสดีครับผมอยู่กับผม DJ FIRST นะครับ ก็นะฮะ ช่วงนี้ก็จะมาขอโทษนะครับ ไม่ได้มาออกคลิปกันนานมากนะครับ ก็คือว่าผมมีงานเยอะนั่นเอง ไม่สามารถมาออกคลิปได้ ผมต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่วันนี้ไม่ได้มาออกคลิปกันหลายวันมากแล้วเป็นเดือนแล้วด้วยนะครับ ผมพูดจริงๆไม่ได้พูดเล่นอะไรเลย ไม่ได้มีมุกเม็ดอะไรนั้นแหละนะ ก็ ใครสงสัยว่าเสียงผมทำไมมันไม่ค่อยดีก็ผมเป็นหวัดอยู่นะตอนนี้นะครับ เป็นหวัดอยู่ เป็นหวัด อืม ใช่ วันนี้เป็นหวัด อืม ก็เลย พูดแบบว่าเสียงไม่ค่อยจะดีนะเท่าไหร่นะ นะครับ เมื่อกี้จับหนึ่งรอบละ แล้วก็ ไม่ค่อยสบายด้วยช่วงนี้ เป็นหวัดเยอะด้วยนะครับผม ก็ ใครที่เป็นห่วงผมนะครับ ก็ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะว่าขอให้พี่เฟิร์สหายไวๆนะครับแค่นี้พอ วันนี้ก็ต้องมาขอโทษคุณผู้ชมด้วยที่ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ทุยไม่ได้มาออกคลิปนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมก็ต้อง ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ไม่ได้มาออกคลิปกันนะครับ เป็นหวัดเองหัก นะครับผมก็ตามนั้นแหละนะ นะก็ไม่ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็จะมาบอกว่าผมไม่ได้มาออกคลิปเพราะว่ามีงานทำงานทำอีกเยอะอ่าเป็นหวัดแล้วก็พูดติดคำแบบพูดผิดอะไรเงี้ยเออ ไม่ได้มาออกคลิปทำแต่งาน งานเยอะแยะเต็มหัวเลยช่วงนี้มีแต่งานโย ไม่ได้มาออกคลิปกันเลย มีวันหนึ่งผมออกคลิปวันนี้แหละเนี่ย ก็วันนี้แหละผมได้มาออกคลิปวันนี้แหละนะก็ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะวันนี้ไม่ได้มาออกคลิปกันนะครับ ไม่ได้ค่อยสบาย นะ ก็อย่าลืมเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับผมก็ วันนี้ ไม่ได้มาออกคลิปกันซะนานนะครับ ก็อยากจะฝากคุณผู้ชมว่า เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาออกคลิปนะครับ ก็จะมาบอกว่าขอโทษจริงๆ ที่ไม่ได้มาออกคลิปจริงอยากออกเลยแต่มันไม่จริงๆอยากออกเลยแต่มันไม่มีเวลาไงมันไม่มันไม่มีเวลามึงคุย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 กันเข้าใจดีว่ามันไม่มีเวลาอะไรเออ มันไม่มีเวลา ก็เลยต้องขอโทษนะครับไม่ได้มาออกคลิป นะครับผมก็ตามนั้น นะใครมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผม นะสำหรับใครที่มีคอมเมนต์อะไรดีๆมาให้ผมอ่านให้ผมดูก็ คอมลองลองคอมเมนต์มานะผมจะอ่านแต่ละคอมเมนต์ดูว่า ใครให้ผมทำอะไรบ้างนะฮะผม เดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะมีอีกก็ได้ เนาะก็ มาบอกแค่นี้แหละนะ ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย อืม เป็นหวัดอีกแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe like and share ด้วยนะครับผม วันนี้ผม DJ FIRST ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โย เจอกันพี่